เรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจิ๊บจิ๊บ
ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่นำไปใช้จริง
กับคณะสื่อสารสากล สาขาภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจระหว่างประเทศ
เรียนภาคไทยแต่ได้ทั้งภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นแบบจัดเต็มสูงถึง 70%
ได้เรียนกับอาจารย์เจ้าของภาษาตัวจริงเสียงจริง ยิ่งเรียนยิ่งอิน
ได้เรียนทั้งภาษาและธุรกิจระหว่างประเทศแบบนี้ จบมามีโอกาสได้งานสูงขึ้นแน่นอน
ได้เข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านกิจกรรมสุดปัง
ใช้ธุรกิจใหม่ ภาษาต้องได้ ความเป็นญี่ปุ่นต้องมา มาเต
ภาษาปัง วัฒนธรรมเป๊ะ
พร้อมลุยธุรกิจระดับโลก
ทุนการศึกษาดี โอกาสไปเรียนที่ญี่ปุ่นก็มีเพียบ
หรือจะไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นก็ดี มีโอกาสได้งานต่อที่ต่างประเทศ
ถ้าชอบภาษาญี่ปุ่นและอยากทำงานต่างประเทศ
JIB คือที่ของเธอ
เรียนสนุก บรรยากาศดี มีเพื่อนเป็นอินเตอร์
ไปให้สุดทั้งภาษาและธุรกิจระหว่างประเทศแบบจิบจิบ ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น